นี่ฮะ
ครั้งแรกที่คุณปู่เห็นทะเลค่ะ คุณปู่ร้อยสองปี โอ้ยเห็นแล้วรู้สึก รู้สึกดีต่อใจมากๆเลยค่ะทุกคน
ปลื้มจริงๆคุณปู่น่ารักมากยิ้มเหมือนเด็กเลย
ค่ะ
อยู่ที่พิจิตรไม่มีทะเล
เราชมอยู่ทางทีวีเรายังรู้สึกตื้นตันใจ มันเป็นภาพที่ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ
ความสุขของมนุษย์มีจริงนี้อย่างนี้จริงๆคุณเติ้งหลานสาวคุณปู่เลื่อนชาวพิจิตรบอกกับนักข่าวของเรา
ปู่หลาน
ลูกหลานคุณปู่ส่วนใหญ่ทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ ก็มีคุณเติ้งนี่แหละที่อยู่ที่พิจิตรคอยดูแลคุณปู่ ทีนี้หลานๆปิดเทอมกลับมาเยี่ยมคุณปู่ก็เลยบอกคุณปู่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวระยอง คุณปู่ได้ยินก็อยากไป เพราะตั้งแต่เกิดมาคุณปู่ไม่เคยไปเที่ยวทะเลเลยนะคะ
คุณปู่ท่านร้อยสองปีแข็งแรงแข็งแรงนะคะคุณตา
และพอไปถึงชายหาด
ดีใจมากๆค่ะ บอกว่านึกว่าชีวิตนี้จะไม่ได้มาเห็นทะเลซะแล้ว
แต่กลัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทีแรกก็ไม่กล้านะคะ เอาขาแหย่น้ำทีละน้อยจนกระทั่งหลานนั่นแหละ
อืม
พาจูงไป